สวนอินทผลัมโคราชนะครับ ชื่อจริงๆ พระรำนะครับไม่มีสระอานะฮะ โคราชมาครั้งที่สามแล้วครับ ครั้งที่สามก็คนจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สวน เดินไป ตัดหมดสวนหรือยังครับ อินทผลัมโคราช ไม่น่าจะมีอะไรดูแล้วนะ เปิดหมดสวนไปแล้วไปอยู่บนโน้นเลยไปหา สวนอินทผลัมโคราชนะครับอยู่ไม่ไกลเมือง ตอนนี้น่าจะ ตัดหมดไปแล้วมั้งเพราะว่า ปลายสัปดาห์ปลายเดือนที่แล้วอ่ะได้ไปสัปดาห์ปลอดภัย เพราะคนมาเยอะ สุกพร้อมกันไง พอสุกพร้อมกันเขาก็ต้องเอาผลผลิตไปส่งไม่งั้นก็จะ จะ จะหล่นนะครับจะหล่นควรก็ราคาไม่ดี มันจะร่วงอ่ะ บ้านผมก็เรียกหล่นควร เอาที่ฟังง่ายๆภาษากลาง หลุด ออกมาเป็นเม็ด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 ไม่เป็นพวง
ล้นกวน
ล้นควรเออนั่นน่ะ
นี่ของแท้
ของแท้นะช่วยบรรยายหน่อยแล้วกัน โอ้ย
นู่นนี่ของแท้จากอุบลยังดี
เออสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ภาคกลางไม่รู้เรื่องก็พยายามไป search Google เอาเด้อเออ หล่นก็ร่วงนี่งงอีกเนาะเออโหนี่นี่ของยักษ์นะครับ กินได้นะทานได้ของแท้นะครับผมลืมไปไม่เห็น มีดอกไม้ด้วย ไม่ไม่ใช่เป็นดอกของมันนะฮะ เราจะมาผูกแจมกันแจมนี่รู้เรื่องไหมเนาะภาษาคนกลางเอาไปแปลเอาเองแล้วกันเด้อ โอ้ย มันต้องพูดอย่างนี้ฮะมันถึงจะฮา พูดแบบภาคกลางมาก เอฟ ซี ผมอีสานเยอะผมต้องพูดแบบแบบแบบตกโคราชด้วย นะครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ รายการตลอนไปทั่วกับลุงป่องมงคล มีสองช่องด้วยกันนะครับถ้าจะชอบความบันเทิง ถ้าจะชอบความบันเทิงก็ไปช่องหนึ่ง ไปช่อง ดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่ง ชื่อภาษาไทย ช่องตลอนไปทั่วกับลุงป่องมงคล ก็ช่องนี้แหละครับ ถ่ายรูปซะหน่อยครับ ยืน วันแม่แห่งชาตินะครับ เลยพาแม่ตะลอนไปทั่วกับลุงป่องมงคล ที่สวนอินทผลัมโคราช อยู่บ้านอ่างหินนี่แหละครับบ้านอ่างหินเลี้ยวซ้าย ขึ้นบ้านอ่างห้วยยาง อ่างห้วยยางไม่ใช่อ่างห้วยยาง ทางไปโคกกรวดนะครับอ่างห้วยยางมาทางปักธงชัยนี่แหละขึ้นกับตำบลธงชัยเหนือ ต้นอินทผลัมเต็มเลยครับอินทผลัมเต็ม แต่ว่า มาทางนี้เดินไปเรื่อยๆหน่อยเดินตามเข้าไปตากแดดออกกำลังกาย เป็นนางแบบนางเอกมิวสิกให้หน่อย เออนางแบบ เอ็ม วี วันนี้วันแม่แห่งชาติ นางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายมาออกกำลังกายที่สวนอินทผลัม เออ นี่ มาออกกำลังกายที่สวนอินทผลัม เดินไป จะพาไปเข้าซุ้มแต่งงานใหม่ รู้เรื่องไหม นู่นไปเข้าซุ้มแต่งงาน เอาเข่าหรือยังล่ะ สองคนนั่นแหละ แกจะยิ้มทำไมนะเขามีที่ซุ่มเข่า ระวังงูเขียวกัดคอก็พอแล้ว
โอ้ยงูเขียวไปกัดแล้ว
โอ้ยแล้วมันกัดคอเนี่ยจะมาเตะซ้ำยังไงล่ะ ไปทางโน้นไล่แกน่ะไปซื้อไว้นานแล้วเดินไป เข้าป่าไปคนแก่ วันวันแม่แห่งชาติไง วันแม่แห่งชาติก็มีแต่แม่นี่แหละเป็นนางเอกมิวสิก นางเอก เอ็ม วี นะครับ นางเอก เอ็ม วี ฝนตกดีนะครับ ฝนตกดีก็ นี่ครับต้นอินทผลัมนะครับอินทผลัม เขาตัดไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรดูแล้วมีแต่ต้นเข้าไปข้างในก็จะเดินเหนื่อยนะครับ ไม่มาตอนที่เขายังไม่ตัดนะครับ ปกติแล้วต้นเดือนกรกฎาน่ะมาได้เลยโอ้โหเต็มทุกต้น มาได้เลยที่นี่นะครับต้นเดือนกรกฎา โอ้ยเขาไม่กล้าเดินไปเขาเห็นเป็นป่า จริงเดินได้เข้าไป มาเข้าอุโมงค์ทางนี้นะครับอุโมงค์ ปลายเดือนที่แล้วยังเดินได้ จะร้องไหว้ไหว้ ปลายเดือนที่แล้วเดินได้เลยครับตอนนี้หนามขึ้นแล้วต้นหนามขึ้น วันนี้คนรุ่นใหม่มาไม่ก้าวเดิน แล้วเป็นอุโมงค์นะครับ จริงๆมันเป็นอุโมงค์ลอดเข้าไป นี่นะครับ มีน้ำเต้า มีบวบพันธุ์ใหม่ นี่นะครับ ฟักทอง กำลังออกช่อออกดอก แม่ยายอ่อนอย่ามาทำเป็นเหนื่อย อย่าไปทำเป็นเหนื่อยยายอ่อน วันแม่นะครับ ไม่ใช่วันธรรมดา วันแม่แห่งชาติ ถ้าวันแม่อ่อนก็ต้องวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับ จะพาลุยป่าลุยสวนนะครับ แม่ใหญ่อ่อน คนคนปลูกเองแม่ใหญ่อ่อนต้องมาดูผลผลิตของตัวเอง แม่ใหญ่อ่อนนะครับไม่ต้องมาดูผลผลิตตัวเองนะครับ ผลผลิตตัวเองของตัวเองคือ บวบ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 เหลี่ยมเขาเรียกบวบเหลี่ยมภาษาบ้านเรา เอาแม่ใหญ่อ่อนมายืนตรงนี้ เป็นวันแม่น่ะไปทางโน้น เห็นบวบไหมน่ะ เข้าไปไปเก็บบวบ แกปลูกไว้แล้วแกจำไม่ได้ไง นี่ บวบเอาไปผัดนี่บวบลูกยักษ์ ยืนจับบวบจับ เออจับบวบ นี่
แก
เอาจับไว้เฉยๆกินได้ยัง แก่ไปเนี่ย
อืมแก
แก่ทำไมถึงรู้ว่าแก่แก่เหมือนแกเนี่ยอายุแปดสิบกว่านี่เนี่ย
มันแข็ง มันแข็งมันแข็ง
อ๋อมันแข็งถ้าปอกเปลือกทิ้งเอาแต่เนื้อแกงพัดไปได้ก็ต้องเอาไป เขาเรียกอะไร เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกันเนี่ย เข้าใจไหม นี่ไม่นี่ล่ะนั่นชื่ออะไรน่ะ เห็นยังน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นยัง อันเมื่อกี้ก็ใช่ อันนั้นอ่อนแค่แหละ นี่ล่ะ จะมองไม่เห็นนิกตาถั่ว นั่นแหละใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างล่าง เออน่ะใช้ได้ไหมอ่อนไปอย่าไปเด็ดได้อย่าเด็ดอ่อนไปเนี่ย
ได้ พอดี
พอดีไงเนาะอ่อนไปมันอ่อนเหมือนแกนี่แหละแกชื่ออ่อน
โอ้ยเหนื่อย
จะเหนื่อยทำไมแค่จับบวบยังเก็บบวบได้ถึงสามลูกเลยเหนื่อย ตายแล้ววะ โอ้บวบอย่างเยอะไม่รู้จักเอาไปแกงไว้ไปพัด ปลูกไว้ตั้งนานแล้วแกนี่ปลูกไว้ตั้งสิบกว่าปี
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
เอาเหนื่อยจะนั่งทำไมล่ะ นั่งเจ็บเยี่ยวหรือไง อืมเหนื่อยอ่ะ อ่าคุณแม่เหนื่อยวันแม่แห่งชาติ อ๋อวันแม่แห่งชาติอ๋อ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 เก็บดอกไม้อ๋อเก็บ โอ้เก็บไปชิมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาได้ยังลุกขึ้น เนี่ยจะปลูกบ้านต้นไม้แบบเขาเนี่ย เนี่ยสวยอะครับบ้านต้นไม้ครับ ยุ้งด้วยครับมียุ้งด้วยนะครับมียุ้งข้าวด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ย ทาสีเดียวกันเลยก็มาเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นรุ่นใหม่ใส่เขาเรียกว่าหลังคาสักไผ่ นะครับนี่ครับ ผมจะปลูกเหมือนกันเลยครับบ้านต้นไม้นะครับเนี่ย ต้นไม้ใหญ่อยู่สองต้นนะครับบ้านต้นไม้นะครับสวยฮะสวยงามมากนะครับบรรยากาศได้เลย ผมจะทำตามเขาแล้วครับ ไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ได้เลียนแบบนะครับแต่ทำ วันนั้นมามันรอดได้ วันนั้นมาเขาทำเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่ามะเขืออย่างเยอะครับมะเขือ เขาเรียกว่า นี่ต้นในนั่นครับ ผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยน แม่ผมปลูกไว้ครับผักเสี้ยนผักเสี้ยนนะครับผักเสี้ยนเยอะเลยครับ ผักเสี้ยนหน้าฝนมะเขือพวงนะครับ เสี้ยนผักเสี้ยนผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่เอาไปดองนะครับคนอีสานแซ่บ น้ำพริกต้องเข้ากันได้กับผักเสี้ยนดองนี่ต้องเป็นน้ำพริกปลาป่นนะครับปลาป่น ถ้าน้ำพริกอย่างอื่นไม่ค่อยเข้ากันนะ มีละกอด้วยครับละกอ ลูกใหญ่ๆเป็นพวงยาวนะครับละกอ ตำส้มส้มตำนี่แหละครับเรียกสลับกันไป มาแล้วเห็นแต่ต้นครับ คนงานก็สบายเลยครับเห็นแต่ต้นไม่ต้องรับแขกมาก เพราะว่าเข้าไปเขาก็ไม่เข้าไปแล้วครับเห็นแต่ต้นครับเพราะว่าตัดหมดแล้วนี่ ตัดหมดแล้ว นี่ตะขบ ใจอ่อนกินตะขบไหมเนี่ยตะขบนะครับ อ้าวหวานเย่
ต้นใหญ่ยังลงไม่ถึง ได้ลากเห็นหรือเปล่า
มานั่งทางนี้เดี๋ยวเอาตะขบไปกินอย่าบี้ บี้มันก็เละเด้ใส่ปากเลยเด้ แกนี่ไม่ได้เรื่องเลย นั่ง พักหน่อยหายใจยาวๆกินตะขบไปตะขบเต็มไปเนี่ย เขากินไม่เป็นกัน กินอินทผลัม ฝรั่งก็มีนะครับนี่กำลังออก นี่ฮะเห็นเรือนลูกฝรั่งนะครับ ลูกฝรั่งครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งนะครับ เห็นไหมครับ ฝรั่ง ฝรั่งมีนะครับ ฝรั่งนะครับ ไปไหน เจ้าของสวนอินทผลัมนะครับ เจ้าของสวนนะครับ เจ้าของสวนนะนี่ ตรงนี้ก็ตัดไปหมดแล้วครับ ก็ตัดไปหมดแล้วก็เลยคนเลยน้อยอ่ะ มาดูก็ได้ดูแต่ต้นนะช่วงนี้ถ้าจะมาดูผลผลิตต้องมาประมาณ สัก กลางเดือนกรกฎานะครับที่นี่ ที่นี่ต้องเป็นกลางเดือนกรกฎาครับอย่ากลางมากนักตอนนั้นผลผลิตเปี้ยเลย ก็สักต้นเดือนอ่ะวันที่สิบกว่าเลย
ยังยังมดนะเนาะไม่ค่อยออกเนาะค่ะเนาะ
ตัวหนังสือเขาหลุดแล้วครับ ก็เอาไว้ให้เขาติด แล้วก็เอากาวมาทาของเขาเอง แล้วเด็กมันจะเหยียบ ติดไม่ได้หรอกนมมันต้องเอากาว
ไม่ได้เราก็ต้องติดกาว
ไม่ต้องติดให้เขาวางไว้ตรงนั้นแหละนม
วางไว้วางไว้
ให้เขาเห็น นี่อย่าสนนี่เจ้าของสวนมาแล้วนี่ยายเนี่ย
วางไว้
นี่เห็นยายเจ้าของสวนไหมเดี๋ยวแกตีเอานะ
ลืมไป
มา
นี่ครับวันแม่แห่งชาติพาแม่มาสวนอินทผลัมนะครับโคราช จะไม่พาเดินเข้าไปในสวนนะครับ
ยายเป็นเจ้าของสวนนี่ยาย
เพราะว่า
ยายเป็นเจ้าของสวนเนี่ย
เพราะว่าเขาตัดผลผลิตไปขายหมดแล้วเพราะแก่พร้อมกันนะครับแก่พร้อมกันนะครับ
ยายยายในปากดี
แก่พร้อมกันเลยตัดพร้อมกันผลผลิตก็ปลูกพร้อมกันแหละ มาจากที่ไหนกันครับ มาจากที่ไหนกันครับ
โชคชัยนี่ค่ะ
อ๋อใกล้ๆนี่เองเนี่ยออกขวาเนี่ย
ค่ะ
นี่เจ้าของสวนตัวจริงครับเนี่ยครับนางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายครับเจ้าของสวน
แล้วมันไหนล่ะ
นะมาจากเมียงรู้จักเมียงไหม
ยังอยู่ไหนล่ะ
แล้วมันก็เมืองนั่นแหละ
มันไม่ใช่เขาเรียกเมียง
เมืองมันเหมือนเมือง
แกนี่เรียกไม่ถูก แกไปขัวมีกระโทกกินไปแกเรียกไม่ถูก นี่ครับนางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายนะครับ อยู่ที่บริเวณสวนอินทผลัมโคราชนะครับ มาเลี้ยงกวางนะครับมาเลี้ยงกวางนะครับ แกมาเลี้ยงกวางครับแกมาเลี้ยงกวางแกเท่นี่นี่เกาหัวด้วยนี่นี่นี่เลี้ยงกวางเท่ เลี้ยงกวางเท่นะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปทางโน้น ได้อีกวิวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้นั่งพักแล้วก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มา ยืนนี่นี่นี่นั่นแหละถูกแล้วจับนั่นแหละมองกล้องมา นี่ครับคือต้นอินทผลัมนะครับ แกเจ้าของสวนนะเนี่ยนางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายนี่นะอินทผลัมโคราชนะครับ อินทผลัมโคราชนี่แกจับไปแล้วนะครับต้น อินทผลัม ครับ ผลผลิตโดนตัดไปหมดแล้วครับผลงานก็เลยสบายว่า ไม่ต้องมารับแขก
ไปนอนที่ร้านมันเด้อ
ไม่ต้องมารับแขก นะครับ
นะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ วิวนี่สวยนี่ยืนตรงนี้สักนิดนึงอ่ายืนตรงนี้แหละ นั่นแหละหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว นี่ครับป้ายสวนอินทผลัมโคราชนะครับ วันแม่แห่งชาตินางแตงอ่อนประดิษฐ์ค่ายนะครับ อยู่ที่สวนอินทผลัมโคราชนะครับ วิวสวยๆตัดไปหมดแล้วครับผลผลิตไม่มีอะไรครับเหลือแต่ต้นนะครับแต่ก็ยังมีขายอยู่มีขายอยู่ แต่จะไปดูคาต้นไม่มีนะครับ ถ้ามาดูคาต้นต้องมาประมาณต้นเดือนกรกฎาคมครับที่นี่จะสุกพร้อมกันหมดแปดสิบไร่ ผมมาสองครั้งแล้วครับมาถ่ายทำตอนตั้งแต่เปิด โอ้เยอะสวย
นั่งกินกับหลานก็ได้ลูก
อ่าไหนแบบเขาบอกจะไปเข้าใจแล้ว
ไปนั่งนู่น ไปนั่งไปนั่งพักเดี๋ยวจะพาไปถ่ายต่อ
ทำปวดใจเดี๋ยวจะเป็นลม
เอ็ม ซี แล้วแกแกเป็นนางเอก
ประกาศ
เอ็ม วี แกต้องนั่นเนี่ยเชียร์ยังไงรุ่นนี้ก็สวย
ย้ายอยู่เท่าไหร่
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด แรงอยู่เลยนะ
ไหนดูหน่อย
แข็งแรงได้ไงบังคับให้แกเดินมาตากแดดตากร้อนทุกปีทุกชาติแกไม่เห็นนี่ พาไปขึ้นเขาใหญ่กับบังคับเดินให้ถึงเดินให้ขึ้นมันจะไม่แข็งได้ไงล่ะ อย่าพาไปกองอ้อยอยู่แต่กับบ้านแม้เลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ก็เหมือนเลี้ยงเล็กน้อยต้องพาไปวิ่งเต้นแบบนี้แข็งแรง ไม่ต้องกลัวคนเหมือนไอ้หมอน้อยนี่ บ้านแกอยู่กันไหนล่ะอยู่เมียง บ้านแกเราอยู่ไหนไอ้หนุ่ม ฮะ
บ้านอยู่ประเทศไทย
อันนี้มันกว้างโพดเดี๋ยวตี
ประเทศไทยไง
อยู่กระโทกคร
โอ้มันกว้างโพั
บอยู่กระโทกครับ
ดเอาแค่พิกัดชัดๆดิ
นี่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 
เอาแล้วก็จะถ่ายสุดไลฟ์สด
หยุด
นี่นี่
ไม่เอาอยู่กระโทกครับตำบลกระโทกครับ
ตำบลท่าเยี่ยมเนี่ยแกอยู่ตำบลท่าเยี่ยมหรือตำบลอะไร
บอกสาธารณสุขอยู่ตำบลกระโทก
แต่มึงก็โทษไม่เห็นจะโทษโทษไทย
ตำบลกระโทกเลยว่าอยู่ตลาดเลย
ตำบลกระโทกครับ
เลย
โอ้ตำบลท่าเยี่ยมมีรถแห่ดังนี่หว่า
เออ
โอ้มีงานฝังลูกนิมิตด้วยไม่ใช่นี่สิ้นปีนี่
จ้า
มีไหม
โคกไทย
อะมีไหมมันเอาร่มบังแม่มันทำไมล่ะ <laughs> เขาถ่ายทอดสดอยู่ ออกทุกช่อง แกเปิดเครื่องแกดูสิไม่เชื่อถ้าหาลูกตอแหลเนี่ยเปิดเข้าไปนี่นี่ภาษาไทยเนี่ย
ไม่เชื่อ
อ่ะเปิดที่โทรศัพท์มีอ่ะ
ไม่เชื่อ
เชื่อก็ไปดูย้อนหลัง YouTube ช่องดิ
ไม่เชื่อ
ไปดูสดดูช่องนี่เดี๋ยวนี้
สุเอมงคลประดิษฐ์
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใส่นายด้วยเด้อผมเพิ่มนายเข้าไปเดี๋ยวก็จะไปหาว่าผมเป็นกำนันผมเลยใส่นายเข้าไปล็อกไว้
ยาวยิงแน่ยิงแน่
เป็นนายมงคลประดิษฐ์ค่าย
ไปอ่ะ
อาถามจริงๆอ่ะไอ้วัดครั้งที่แล้วที่เขามีงานฝังลูกนิมิตที่โดนโควิดยกเลิกแล้วปีนี้ทำต่อไป
วัดอะไรนะไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละแถวแถวท่าเยี่ยมอะไรนั่นแหละ วัดอะไรผมจำชื่อไม่ได้มันมีวัดเดียวน่ะ
เอา
มันมีวัดเดียวที่ทำขังลูกนิมิตครั้งที่แล้วโดนโควิดไง เขาเลยสั่งงด
มีแต่ดอนพะไลเลยจ้ะ วัดดอนพะไล
น่าจะใช่แหละดอนพะไลนั่นแหละ
แต่ไม่เห็นยกเลิกน่ะก็ดำเนินการตลอด
ไม่ใช่เขายกเลิกปีที่แล้วไม่ได้ทำเขามาเอามาทำปีนี้มั้งที่ผมถามอ่ะผมจะได้ไปถ่ายทอดสด
ใช่ไหมนะคนละวัดวะนี่
ก็รู้แต่ว่าดอนพลายเนี่ยตำบลไทยเยี่ยมอืม
ตอนตอนพะไลก็ทำเองเนาะ
วัด
ก็ทำ
เองยังไปอยู่ยังไป
ไม่ มันมีอีกวัดหนึ่งตรงนั้นแหละ
เออต้อง
ตำบลท่าเยี่ยมนะ
นั่นแหละ
ตำบลท่าเยี่ยมหนูไม่เห็นลูกเห็นเห็นใครนะ
มีป้ายเขาติดมาปีที่แล้วนะปีนี้เขายังทำไหม
แน่
ไอ้ไอ้เนี่ยมันติดคู่กันใกล้วัดนี่มาไอ้ปักธงชัยนะวัดปลายดาบไม่ปลายดาบก็ขึ้นป้ายใหม่แล้วปีนี้ต่อ
แน่
ปีนี้ไปโดนโควิด
อ๋อหนูก็ไม่รู้จ้ะ
ก็ยังไม่ห้าม งานใหญ่ๆอย่างนั้นน่าไป
ท่าเยี่ยมนี่แบบ
นี่แถวๆนั้นแหละดอนพลายท่าเยี่ยมนั่นแหละแกไปหาดูป้ายดีๆ นั่นแหละดอนพลายฉันก็ไปมาแล้วปีที่แล้วจัดอลังการมาก จัดบูธสวย อยู่บริเวณ สวนอินทผลัมโคราชนะครับ สวนอินทผลัมโคราช วันนี้วันแม่แห่งชาติพา แม่แตงอ่อนประดิษฐ์ค่าย มาท่องเที่ยวมาตอนที่มันวายแล้วครับก็ตัดไปหมดคนเลยไม่เยอะนะครับก็จะไม่เห็นผลละเห็นแต่ต้นอย่างเดียว ก็ มันสุกหมดแล้วนะครับเขาก็เลยต้องขายอ่ะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะต้องขอลาตรงนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ